สวัสดีครับ อยู่กับผมนาทีนะครับจากเพจที่ดินสวยสดผ่อนราคาถูกนะครับ วันนี้เราพามาอัปเดตโครงการบ้านสวนคลอง10นะครับ อย่างที่เห็นด้านหลังนะครับ เราเคลียร์พื้นที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังไล่ปรับพื้นที่อยู่สำหรับโปรโมชั่นในวันที่เราเปิดจองนะครับวางเงินดาวน์30,000 บาท จากปกติราคา 50,000 บาทนะครับ 30,000 บาท สามารถเป็นเจ้าของที่ได้แล้ว หลังจากที่ลูกค้าทำสัญญาแล้ว สามารถเข้าใช้พื้นที่ได้เลย วันเปิดตัวโครงการคือวันที่ 26 มิถุนายน 2564 นะครับ เข้าชมพื้นที่ในวันที่ 24-25 มิถุนายน 2564 หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อยากจะเข้าชมโครงการติดต่อได้ที่เบอร์ 0969261445 ส่วนช่องทางอื่นนะครับ ผมจะลงไว้ที่ด้านล่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line IG Twitter แล้วก็มีกลุ่มสำหรับอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะครับ เกี่ยวกับที่ดิน เรามีพื้นที่หลายแห่งหลายทำเลให้ลูกค้าได้เลือก โอกาสมาถึงแล้วนะครับ วางเงินดาวน์เพียงแค่ 30,000 บาทเท่านั้น โอกาสนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่คนขายที่ดีที่สุด หรือว่าเก่งที่สุด แต่ผมสัญญาว่าจะมอบที่ดินที่ดีที่สุดให้กับคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ